ด่วนเอาแล้วไงพายุเริ่มทวีกำลัง จับตาเส้นทางพุ่งมาระวังฝนชุกฝนแรง อัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 3-16 พฤศจิกายนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันทำการแรกของสัปดาห์ครับจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายนครับกลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ เมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรกันบ้างครับมีฟ้าฝนตกไปถึงไหมครับ หลายพื้นที่ตามที่พี่น้องแจ้งข่าวกันมาครับก็เป็นไปตามการคาดการณ์นะครับฝนมาแบบชุกๆกระหน่ำครับตกลากยาวตั้งแต่ในช่วงกลางคืนข้ามมาจนถึงช่วงรุ่งเช้าของอีกวันก็มีนะครับในหลายพื้นที่ ก็เว้นแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้านตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนบนนะครับที่จะมีฝนน้อยมากที่สุด ส่วนพื้นที่อื่นฝนก็ยังจัดเต็มอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับในวันนี้ครับ3พฤศจิกายนก็ยังคงมีโอกาสลุ้นฝนได้ในบางพื้นที่นะครับแต่ปริมาณของฝนและก็การกระจายก็จะลดลงบ้างนะครับแล้วก็มาจับตาดูเส้นทางของพายุลูกต่อไปนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้มันก็ได้ทวีกำลังแรงขึ้นแล้วครับ โดยจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ 3-16 พฤศจิกายนครับ ก็พบว่าในวันนี้ครับ3พฤศจิกายนหลายพื้นที่ครับยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องที่บอกไปนะครับ ก็จากปัจจัยของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงในช่วงนี้บวกกับความชื้นที่ถูกลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมไทยนั่นเองครับพื้นที่มีโอกาสลุ้นฝนครับในวันนี้ก็จะเป็นบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกภาคอีสานด้านตะวันออกและก็ตอนล่างรวมถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกครับส่วนตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับในช่วงที่ 4-9 พฤศจิกายนนี้ เป็นช่วงที่2ครับที่มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะได้แผ่ลงมาปกคลุมไทยอีกครั้งนะครับฝนก็จะเริ่มลดลงแต่ก็มีโอกาสเจอฝนได้บางแห่ง และก็ในห้วงเวลานี้เองนะครับเป็นช่วงเวลาของพายุครับที่จะเข้ามากระหน่ำไทยครับโดยล่าสุดนี้ครับ พายุลูกนี้ก็ได้ทวีกำลังแรงขึ้นนะครับเป็นพายุระดับโซนร้อน ชื่อว่าคันแมกีครับณขณะนี้ก็อยู่ทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิก กำลังเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันตกนะครับคาดว่าจะเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ตอนกลางของฟิลิปปินส์แล้วก็ลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 6-8 พฤศจิกายนนี้นะครับ และเมื่อลงสู่ทะเลจีนใต้ครับก็จะเจอกับมวลอากาศเย็นที่ปะทะลงมาส่งผลทำให้ พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะกลายเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับแล้วก็จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ในช่วงประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับโดยจะเข้ามาบริเวณภาคอีสานตอนล่างก่อนครับ ในพื้นที่ดังกล่าวนี้ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับแล้วก็ พายุก็จะเคลื่อนขึ้นไปทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือครับผ่านสี่ภาคตอนบนของไทยนะครับโดยศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ก็จะขึ้นไปบริเวณภาคเหนือนะครับแล้วก็จะออกจากไทยไปในช่วงประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนครับดังนั้นครับ 7-10 พฤศจิกายนนี้เป็นช่วงที่ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่เกิดจากการอ่อนกำลังลงของพายุใหญ่คันแมกีครับ จะได้เคลื่อนเข้ามาปกคลุมไทยดังนั้นในห้วงเวลาดังกล่าวนี้พี่น้องก็ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ หลังจากที่หย่อมความกดอากาศต่ำออกจากประเทศไทยไปครับในช่วงที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายนก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้นะครับบริเวณภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ และก็หลังจากนั้นครับ 12 พฤศจิกายนเป็นต้นไปสี่ภาคตอนบนของไทยฝนก็จะลดลงอย่างชัดเจนนะครับก็จะเป็นอากาศเย็นในช่วงเช้าอากาศร้อนในช่วงกลางวันครับ ระบบลมที่เป็นลมประจำฤดูหนาวก็จะพัดแน่นอนเพิ่มมากขึ้นครับ ดังนั้นครับฝนหนักๆชุกๆก็จะเป็นเน้นอยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นไปถึงช่วงประมาณวันที่ 12 พฤศจิกายนครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ 3-8 พฤศจิกายนครับโดยในวันนี้ครับ 3 พฤศจิกายน เป็นวันสุดท้ายนะครับของฝนในชุดนี้ที่บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงทางด้านทะเลจีนใต้ตอนกลางครับประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือแล้วก็บริเวณภาคกลางครับ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงนั้นมีกำลังอ่อนครับ แต่ก็ยังคงปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน สำหรับในช่วงวันที่ 4-6 พฤศจิกายนครับ บริเวณประเทศไทยจะมีฝนลดลง มีอากาศกลับมาเย็นได้ในช่วงเช้าครับแต่ก็ยังคงเจอฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานในขณะที่แนวร่องมรสุมครับยังคงพาดผ่านอยู่บริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกด้วยนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 7-8 พฤศจิกายนครับประเทศไทยตอนบนจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งจากแนวร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนล่างครับสำหรับบริเวณภาคใต้ครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและก็ทางด้านทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและก็ทางด้านทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรตลอดช่วงครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศและก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ 3 พฤศจิกายนครับในวันนี้ครับหลายพื้นที่ ก็ยังคงต้องเสี่ยงต่อการตากข้าวอยู่นะครับ เพราะว่าในวันนี้ครับหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกได้นะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ เว้นแต่บริเวณภาคเหนือและตะวันออกนะครับที่จะมีฝนน้อยบริเวณภาคอีสานครับวันนี้ฝนกลับมาเพิ่มโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกและตอนล่างของภาค กลางครับวันนี้ฝนยังมากอยู่นะครับมีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคส่วนบริเวณภาคตะวันออกครับวันนี้ฝนก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ชายฝั่งเป็นหลักครับภาคใต้ครับวันนี้ตอนกลางถึงตอนล่างของภาคครับก็ต้องเฝ้าระวังรวมถึงบริเวณพื้นที่ตอนบนเป็นบางพื้นที่นะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าครับแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่อาจจะมีฝนชุกบางแห่งครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้นะครับก็ลุ้นฝนบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญร้อยเอ็ด ยโสธรศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ 70-80% ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลครับ อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่ครับอาจจะมีฝนชุกบางแห่งวันนี้ส่วนใหญ่ก็เน้นบริเวณจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ 30-34 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกนะครับพัดได้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับตั้งแต่บริเวณจังหวัด พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ 31-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปครับลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ